มากดูดิ อร่อยอร่อย very good very good พอแล้วที่จุดนั้นนะคะ
เราไปรอร้านเปิดจะทันไหมคือ35
เปิด10 โมงเหรอ
ร้านเปิด11 โมงพอดี
3 ชั่วโมงแล้วแต่งตัว
อืม อะไรนะ
แต่งตัวนานมาก
อืม กลับบ้านอันนี้ก็คือไปว่าแบบจริงจังก่อน อาจจะเลย
นี่บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดเลยครึมๆนะคะ เหมือนแบบว่าวันนี้จะมีฝนตกประมาณสูงสุดเลยคือ 70% นี่พี่สายกำลังจะ เราจะไปวัดนะคะ เราจะไปทำบุญก่อน เราใส่สั้นเข้าวัดได้เหรอวะ ได้จริงเหรอวะ ทุกคนเราใส่กระโปรงสั้นมาก ดูดิ ได้ไหมเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าใส่สั้นได้ไหม พี่สายดูคนอื่นก่อนว่าเขาใส่สั้น อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว
นี่ไง
มีคนใส่สั้น
เราต้องไปทำ เทียนเรา
นี่เหรอ นั่นน่ะตรงดอกไม้เยอะๆ พี่ มันหลายสารามากเลยว่ะ
ทำไมเราเรียกเป็นชาวบ้านเลยวะ
这样一套，还有等一下呢，你全部都点好了，还可以敲。
来求健康，求平安。
嗯，OK，IMB
อ่า RSB
16A。
อ่า success เออโอเค
Yeah.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราจะมาขอพรกัน นะคะ
Yeah, do you speak English?
เขาก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่นะ
ถ่ายคลิปก่อนเหรอ
This sign your name, your names, your names.
ที่จะมาช่วย เรา Your name โอเค
Yeah.
Your name
Yeah, okay. Thailand, okay.
Thailand โอเคชื่อไทยอ่ะ
ไม่ เราชื่อภาษาอังกฤษไปก่อนดีแล้วก็วงเล็บภาษาไทยเราจะได้ทั้งชื่อไทย
เออ ได้ โอเค บ้านเลขที่ไปเลยพี่ ไม่ฟังฉันเลย
ถ้าเรามาตอนคืนเราอาจจะ
Hello, Missy. Here you are.
โอ้โอ้ thank you
อ๋อ thank you
Chinese meal.
ขอบคุณค่ะ
Yeah, please try, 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 try.
เชียร์ ใช่ให้เราลอง พี่ลืม record ปะนะ
เออว่ะ
地藏店旁边，地藏店。
หายตั้งนาน
โยเกิร์ตเหรอ
อ๋อเราไม่ได้
也蒙牛，试一下。哦，good,
water
อ๋อ เราพูดเหรอ
good, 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 good.
นี่ทุกคนเขาเอาสิ่งนี้ให้เรา แบบเขาให้เราลองกิน
เดี๋ยวขี้แตกด้วย
นี่ เออเดี๋ยวพี่แต่ง
อร่อยอร่อย very good very good
เป็นนมโยเกิร์ต
อืม milk โยเกิร์ตเคยกินแล้ว
อ๋อ เคยกินแล้ว
นะ พอแล้ว
問佢啊，我聽你就得噶啦。
ทุกคนตอนนี้เราเข้าไปขอพรแล้วที่ จุดนั้นนะคะ แล้วก็เราก็มา ซื้อธูปที่ตรงนี้ แล้วก็มาขอพรทำพิธีอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรา กำลังเดิน มาขอพรแต่ละจุดนะคะ ซึ่งเขาจะมีหนึ่งเยอะมากเลยอะประมาณ4ทิศ พอหรอ
ไหว้ปกติ เฉยๆไหว้
หรือเขามีธูปด้วยนะ
ไม่เป็นไร
คนตอนนี้เราออกมาจากวัดแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปหาอะไรกินกัน ซึ่งก็กินข้าวเที่ยงพอดีเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจอยากขอพร สายมูใดๆ นี่มาวัดนี้เลย
ก็เลี้ยวขวา
เดี๋ยว
ตรงนี้แหละ
ขึ้นชื่อวัดไว้ให้ค่ะ วัดอะไรอ่ะ
วัดต้าขอ
วัดต้าฝอ ที่นี่คือวัดต้าฝอนะทุกคน นี่ อยู่ในเมืองเลย
เออ
เมืองกวางโจว แถวไหนอะ
เปิดจริงลูก
เบยจิงลู่ นี่ ข้างนอกก็จะคึกคืนหน่อย
เอาอันเดียวก็พอเนาะใหญ่เวอร์
ทุกคน เป็นผู้ประสบภัยแล้ว ฝนตก โอ้โห วันเสาร์วันนี้เป็นทริป one day ของเรานะคะ แต่ว่า ฝนตกจนได้ และนี่ เปียก เป็นประสบการณ์ที่ดีแบบโดนฝนที่ประเทศจีนค่ะ นี่ เราไปข้ามตรงไหนข้ามตรงนี้ไง โอ้ คืองามแท้
คืองามแท้เราก็งามแท้เหมือนกัน
เขาแบบขาวไปหมดเลยอะ
เขียว เขียวเขียว
เยอะ ลมพัด
ลมปิว
Oh my god Oh my god อุ้ยอุ้ยลมลม อุ้ย
หัวจะปิว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหัวจะปิวจริง หัวจะปิวจริง
แล้วเราจะไปนั่งอันไหนวะ ก็ไปอันนั้นแหละ
อุ้ยดูดิดูท้องฟ้าดิทุกคน
มันจะเปียกแล้วนะ
โอเปียก
เปียกไปแล้วแขน
โอ้ย
ว้าย ขนม
เก็บร่มก่อนนะคะทุกคน ร่มเปียก ร่มเปียกต้องเก็บร่มก่อน
ไม่มันมีไอเนี่ย W Maker อ่ะมันเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเราไปดูก่อนไหม เรา search ก่อน ใช่มีพิธี
หลังจากเป็นผู้ประสบภัย ฝนตกมาแล้วเราก็ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ tower ป่ะ ใช่ไหม ตอนนี้เรามา APM เป็นครั้งแรกที่ใช้ APM คือมันเหมือนลิฟต์เลยอะ ก็จะงงง กด แล้วไปไหนอะ แล้วทำไงอะ พี่ไปไหนอะ
ไป สองไหม
นี่มันเหมือนลิฟต์เลยอะมันก็คือลิฟต์แหละ นี่ทุกคน นี่เลยนี่คือจุดแลนด์มาร์คที่เราจะมา ซึ่งตอนนี้เขายังไม่เปิดไฟเนาะ คือจริงๆมาตอนไหนก็สวยอะ แต่ถ้าอยากมาดูสีแสงก็ต้องมาตอน กลางคืนนะคะ อันนี้พี่สายกำลังจะ เรียนรู้ map นี่อันนี้เป็น map
อ่า อ๋อแล้วอยู่ตรงนี้
ของที่นี่ ใช่ ลมเย็นนี่ ฝั่งนี้ก็คือเป็นเมือง ตึกเยอะแยะมากมาย สวย ถ่ายรูปสวย แสงกำลังโอเค ไม่มีแดดเนาะ แต่ว่าก็ยังถ่ายรูปสวยอยู่
ขอให้ฝนจะเพิ่งตกนะจ๊ะ
ฝนอย่าเพิ่งตกเลย เพราะว่า มันไม่มีร่มนะคะ
มีร่ม
มันไม่หมายถึงว่าไม่มีที่บังฝน ไม่มีอาคารบังฝน คือมันอยู่ไกลเรา ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สะพาน เห็นจุดแลนด์มาร์คใหม่นะคะทุกคน นี่ ก็เดินมาเลย อากาศเย็น ประมาณ 22 23เดินกี่พันก้าวแล้ว นี่ เราจะไปอยู่จุดนี่ตรงมุมนี้ ก็คือจะมีสะพานนะคะ ก็
11,000
จะไปรอเขาเปิดไฟตรงนี้ นี่
11,900
ทุกคนใครที่ขึ้นผิดที่นะ ใครที่ขึ้น APM ตรงนู้นนะคะ แล้วอยากจะ ได้มุมที่ดีๆ ไปสะพานให้เดินตรงนี้มาเลย ให้เดินชิดสนามมาตรงนี้มาเลย สเตเดียมตรงนี้ใช่ไหม ก็เดินมาเลย คนเยอะมาก เราจะรู้ว่า คนเขาเดินไปทางไหนกัน โอเค เริ่มจะเป็นไทย ประสบการณ์จะสอนให้เรารู้นะคะ <laughs> ประสบการณ์จะสอนให้เรารู้ เออผิดเป็นครู
เขาไปถึงตรง
นี่เดินมาเรื่อยๆเลยแล้วก็จะเจอสะพานตรงนี้นะคะ เดินอย่างเดียวที่จะช่วยได้ ให้เราถึงจุดมุ่งหมาย ปลายทาง นี่ นี่ ไอ้ tower ใช่ไหมถ้าเราไปยืนอยู่จุดนั้น มันก็จะโอเคเลย นี่สะพานนี่คือเราต้องเดิน ดูดิ เราต้องเดิน ไปนู่น ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เวลาเท่าไหร่
กดตัวหน่อย ทุ่มหนึ่ง
นี่เวลา1 ทุ่ม คือ tower เราเปิดไฟแล้วนะทุกคนตอนนี้มีแสงมีสีแบบสวยอลังการมาก นี่คนเขาก็ ตอนนี้ก็คนทยอยมาเดินเล่นกัน แบบชิลมากอากาศดีมาก
ถ่ายสะพานไหม เอากล้องแฟลชถ่ายสะพานเดี๋ยว
เดี๋ยว ไปมุมตรงที่เราสามารถมองเห็น tower นะคะ
สนุกไม่ได้กินไปกินบ้าง พูดไม่ได้ตอนนี้
10块就有3个，冰箱贴广州塔，3块5一个。
นี่ทุกคน นี่
10块就有3个广州塔，我便宜卖啊！
หรือว่า
สวยมาก นี่ ไปแล้วพี่สายเราไปเก็บภาพแหละ เดี๋ยวขอเก็บภาพแป๊บนะ นี่ กำลังจะไปสะพาน
หิว
อร่อยไหม
อร่อยมันหนาวไง
หนาวมากตอนนี้ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นมาก แคนตันทาวเวอร์ เห็นไหม ตอนนี้กำลังหาทาง ที่จะไป รถไฟฟ้านะคะ ก็คือ แต่ว่าเราเดินไปนู่นและเดินไปตรง เกือบถึงสะพานตรงไหน เกือบถึงสะพาน แต่ว่ามันมีฝนลงนิดนึงนะทุกคนแล้วก็ลมเย็นหนาวมากก็เลยแบบโอเคงั้นเรากลับดีกว่าแล้วก็ไปกันต่อที่ ถนน เป่ย รูอะไรสักอย่าง นี่พี่สายกำลังถามคนอยู่นะ โอเค พี่สายมันไม่มี เราต้องไปตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปนู่น เราต้องอ้อมเพราะว่ามันไม่มีที่ลงแหละ เออ ไป ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าอากาศร้อนหรอวะ วันเนี้ย let's go
ลูกนี้กลับทางเดินนะถูกแล้ว
เออ
หัวจะปวด
<laughs>
ไปข้างล่างไม่ได้หรอ
เออ
เอาบอก
ไอเรามันมาง่ายเรานึกว่ามีที่ใกล้ๆไงแต่สุดท้ายก็มีที่เดียว
ถามคนจีนไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะ
เออ ใช่ เขาก็ต้องเปิดเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่รู้ มันก็กว้างเนาะ
แล้วลงอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อเอาเลยไปเลย
เอา ฉันโอ้
ไป
อย่างน้อยได้ฉี่แล้ว
เดี๋ยวเราก็ถึง นี่กลับไปที่เดิมไอ โอ้ตรงนี้สวยนะ ปลาวาฬเหรอวาน ว้าว วาน อากาศเย็นมากเลยเจ้า
นั่งรถไฟไปจริงลูก
อากาศเย็นมาก
ปล่อยจริงลูก
อันนี้จะเป็นสเตเดียม เป็นลานจัด กีฬาโอลิมปิกที่นี่ ที่จีน ตอนนี้เรามีน้องๆจากประเทศจีน กำลังหาทางไป APM ซึ่งเราอะถามเขาเพราะว่าเราไม่อยากเดินกลับมาที่เดิมคิดว่าแบบว่าน่าจะมีที่ใกล้ๆกว่าจากที่เรา ไปเดินตรงนู้นอะ แล้ว น้องๆเขาก็เลยบอกว่า ให้ตามน้องๆไปเดี๋ยวน้องๆก็เหมือนหาเหมือนกันหา รถไฟใต้ดินเหมือนกัน แล้วก็ว่าน้องๆอ่ะรู้จักแล้วก็พาเราไปเนาะ สุดท้าย ไปตามแมปแล้วแมปก็พาแบบทางตันอ่ะทุกคนมันเป็นอาคารเนี่ย ก็คือไปยืนอยู่เนี่ยชั้นเนี่ย แล้วไม่สามารถลงมาได้เพราะเขาปิดกั้น ต้องเดินกลับย้อน แล้วมาตรงนี้สุดท้ายจบที่ตรงไหนที่เดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่รู้ดิ <laughs> สอนให้รู้ว่า ลองหาเองก่อน อ๋อ สุดท้ายแล้วอ่ะ น้องๆสองคนก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกับเรา <laughs> สุดท้ายเราต้องพาน้องๆไปด้วย เพราะว่าน้องๆเหมือนยังไม่เคยมาตรงโซนนี้ เราก็เลยแบบให้น้องๆมา โอ้ลมเย็นมาก อากาศเย็นมาก น่าจะ ประมาณ 21-22 องศา หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทุกคนมีน้ำพุด้วยตรงเนี้ย ดูดิ ดูดิ นี่ ตอนนี้คือบรรยากาศ เอ๊ะ บรรยากาศตอนกลางคืน ก็จะมีแสงสีประมาณนี้ ก็จะแตกต่างจาก ตอนเย็นที่เรามาเนาะ ตอนนี้คือแสงสีเต็มไปหมดเลย นี่ นี่ โอ้
ไอ้ตรงที่เราไปเมื่อคืนก็คือเปิด
ใช่ โอ้ โอ้ยสวยว่ะ เว้ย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  ว้าว ทุกคนตอนนี้ได้เพื่อนมาใหม่ ตอนได้น้องๆร่วมทริปตอนกลับ ไป <laughs> ไปด้วยกันเหรอ
No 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 没有
เมโยใช่ไหม ทุกคนตอนนี้อยู่ย่านที่พักเรา เมื่อวานเรามาตรงนี้ใช่ไหมที่พักเราก็อยู่ใกล้ๆเนาะแล้ววันนี้เราก็ นั่งมาลงสถานีเป่ยจิงลู่ใช่ตอนนี้อยู่แบบเดินมาทางที่แบบว่ายังไม่เคยเดินมา ก็คือมาจากตรงนี้แล้วก็ตรงมาที่นี่ เลี้ยวดิเลี้ยวแล้วก็ตรงมาที่นี่ เพราะว่าเมื่อเช้าเราไป ซื้อขนมหวาน ที่ซอยนั้นแหละ ตอนนี้เราก็มาเดินดูแถวๆนี้ก่อนว่ามีอะไร
ถ่ายรูปไหม
ตรงนั้นก็มี เหนื่อยอ่ะรูปอ่ะ
เออเหนื่อยแล้ว
มีเยอะแล้วอ่ะ
然后看一下，
我知道有
发了吗？在后面那个。放一个简单喜欢吗？
พี่ชอบเนี่ยเฮ้ยคนรู้ได้ไง พี่ชอบอะไรแบบนี้เนาะ
รู้ได้ไง 有三个颜色。
อ๋อโอเค
เขารู้ได้ไง39 เฮ้ยนี่น่ารัก ตอนนี้พี่สายลองมาเล่นเสี่ยงดวง
สาธุสาธุขอให้ได้เงินกลับไป
ลอตเตอรี่ที่นี่นะคะทุกคน
อะไรอ่ะกูได้อะไรวะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน 20
30
21 โหยากว่ะ
อะไร16เหรอ
นี่3
เจเจ
阿瓜吗？阿拿吗？20、20，
อ๋อเล่นต่อไหมเล่นต่อ
One more。
มา
เอาพี่จับ
สัก100กลับไปนะ
ได้ทุนคืนก็เล่นต่อ เสี่ยงต่อนะคะทุกคน
เมื่อ กี้ได้ทุนคืน โหยากเนาะ
เออ 19 40 13ไม่ได้วะ
โอ้ย
15ไม่ได้
เท่ากับไม่ได้อะ
ถือว่าได้ลอง
เจเจ
วัดมันคือวัด ใหญ่มาก วัดที่มาไหว้ตอนเช้าอันนี้ข้างหน้าวัด มาเห็นตอนกลางคืนใหญ่มาก ทุกคนตอนนี้มาแวะกินเคฟตังไปแล้ว
40 หยวน
ก็200 บาทไทย ค่อนข้างแพงแต่ว่าก็มาลุ้นรสชาติกันนะคะว่าถูกไหมเอ้ย อร่อยไหม
ว่าขาว ใหม่มันเหมือนผิวแบบ ไม่ได้ขาวเวอร์อะ
เชียร์
他开着邻居家的 Toyota，追着日落，被父母说是最危险的地方，他的。
你们几个，我们两个赢了。你们四个，你们四个，你们四个，我们输赢了。
ตอนนี้ออกมากินข้าวที่ห้างใกล้ๆใกล้ๆ
Your gang shit, that's all I'm on. Your gang.